ปริ้งสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีแฟนเพจด้วยนะคะ วันนี้นะคะ เจจะพามาพบกับรถครอบครัวนะคะรถ SUV รถครอบครัวอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่เป็นเจ้าตลาดเลยนะคะสำหรับตอนนี้นะคะ ก็คือจะเป็นตัวรถ Toyota Fortuner นะคะ 2.8 คันนี้นะคะจะเป็นตัว 2.8 ปี 2018 แล้วก็ขับ 2 ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นสีขาวนะคะ เป็นสีขาวแล้วก็ตัดกับสีดำนะคะ ตรงหลังคาก็จะเป็นสีดำนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นตัว Toyota Fortuner นะคะที่ ใครเป็นรถครอบครัวอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่ใครหลาย ๆ คนเนี่ยกำลังจับตามองนะคะกำลังอยากจะหารถนะคะ ไว้ใช้งานนะคะ ไว้ใช้กับ คนที่คุณรักนะคะ ไว้พาคนในครอบครัวนะคะ ไปเที่ยวนะคะสำหรับคันนี้อยากจะบอกว่าอเนกประสงค์มากๆนะคะออปชันก็ครบนะคะมาเดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันนะคะด้านนอกด้านหน้า ด้านข้าง ด้านในนะคะ แล้วก็ด้านหลังกันเลยดีกว่าค่ะ ก็สำหรับตัว Toyota นะคะ Fortuner คันนี้ก็จะเป็นตัว 2.8 นะคะ คันนี้จะเป็นเครื่อง 2008 นะคะ ปี 2018 ด้วยนะคะ เลขไมล์น้อยๆอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ เลขไมล์จะอยู่ที่ 64,000 กิโลเท่านั้นนะคะโห ถือว่าเป็นไมล์ที่น้อยมากเลยนะคะ หาได้ยากเลยนะคะ มาดูไฟนะคะ ไฟด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นตัวเป็นไฟ bi-beam นะคะ เป็น bi-beam LED มาแล้วนะคะ พร้อมไฟ daytime running light นะคะนี่เป็นไฟ LED เลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นไฟตัดหมอก มีไฟตัดหมอกสวยๆนะคะ ตกแต่งด้วย โครเมียมนะคะ ขอบด้านล่างนะคะ แล้วก็สีดำ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะเป็นลายเหมือนรังผึ้งอะนะคะ สวยมากเลยนะคะ แล้วก็ตัวกระจังหน้าด้านบนนะคะ จะเป็นลายนะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะนี่ เป็นแบบ3ชั้นนะคะ แล้วก็มีตัวสัญลักษณ์นะคะโตโยต้าโอ้เด่นมากๆเลยนะคะ นี่คันนี้ ทรงเจนะคะทรงเจนี่ถือว่า รถคันนี้นะคะ คือแบบทรงเจนี่โอ้โหตอบโจทย์เลย นะ แล้วก็คันนี้นะคะก็เป็นมามีชุดแต่งนะคะ ในส่วนของตัว TRD Sport มาด้วยนะคะ เห็นไหมคะนี่เป็นล้อแม็กนะของตัว TRD เลยนะคะ แล้วก็ตัวยางนะคะ ยางก็จะเป็นยางของปีเขาเลยนะคะ ปี 2018 นะคะ นี่สัปดาห์ที่ 28 นะคะ ปี 2018 นะคะ แต่ในส่วนของยางนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงค่ะ เดี๋ยวเจนดูแลให้นะ เจนดูแลให้เลยนะคะ ในส่วนของยางก็เราก็จะเปลี่ยนเป็นปีที่มันใหม่ขึ้นนะคะ แต่ก็จะเป็นยางเปอร์เซ็นต์นะคะนี้ก็คือขออนุญาตแจ้งไว้ก่อนนะ มาดูกับทางด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวกระจกข้างนะไฟเลี้ยวติดกลับมากับกระจกข้างแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตัวนะคะ ด้านข้างก็จะมีบันไดขึ้นให้นะคะ ด้านบนนะด้านล่างเสร็จแล้วมาด้านบนมา ด้านบนนะคะ ก็มีแหลกหลังคามาให้แล้วนะคะ นี่พร้อมคิ้วกันศาสตร์เลยนะคะ กับประตูทุกบานเลยนะคะ คิ้วกันศาสตร์ ด้ามจับจะเป็นสีโครเมียมนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านใน ก็อย่างที่เจนบอกเนาะคันนี้มันจะเป็นตัวชุดแต่งนะ TRD Sport เบาะด้านในนะคะ ก็จะเป็นทรงแบบเนี้ยรุ่นของเขาเลยนะ ถ้าเป็น TRD Sport เบาะด้านในนะคะ จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำ สีดำหรือสีกรม สีดำสิอ่ะสีดำนะคะ ตัดกับสีแดง ค่อนข้างสวยเลยนะคะ เพราะว่าตามรุ่นของเขาเลยนะ นี่สำหรับคันนี้นะ ถ้าเป็นชุดแต่ง TRD ง่ายๆเลยนะคะ ของแท้เดิมจากโรงงานนะ จะเป็นเบาะหนังสีดำตัดกับสีแดงนะคะ นี่นะคะเบาะด้านข้างของคนขับนะคะ ก็จะเป็น ปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ ทางฝั่งคนขับก็เป็นปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเจนอ้อมพาไปหาไปให้ดูนะ นี่นะคะ นี่แผงประตูด้านข้างนะ ก็ TRD ก็จะอย่างนี้แหละนะคะ สีดำตัดกับสีแดงนะคะ ตรงนี้มีไฟติดมาให้ด้วยนะคะสำหรับด้านหน้าตรงนี้เป็นบุหนังนะนี่เป็นบุหนังนะ สวยเลยนะคะ โอ้โห นี่นะคะ book service อะไรครบนะคะ เป็นรถมือเดียวนะคะ อันนี้เจนบอกไว้ก่อนนะว่าเป็นรถมือเดียวนะคะ เป็นรถมือเดียวนี่ confirm นะคะ โครงสร้างเดิมอะไรเดิมทุกอย่างนะคะ ไม่มีตัดต่อตัวรถแน่นอน อันนี้ก็คือจะเป็นทางฝั่ง ห้องผู้โดยสารนะคะ ตอนที่2นะ แอร์นะคะ ไม่ต้องไปแย่งกับด้านหน้านะนี่แอร์ไม่ต้องไปแย่งกันเลยนะ ไม่ต้องตีกัน ไฟก็ไม่ต้องไปแย่งกับด้านหน้านะ โอ้โห พร้อมมากนะคะ ออปชันโอเคเลย เดี๋ยวไปดูทางฝั่งคนขับดีกว่าในส่วนของตัวออปชันเนาะ อันนี้อาจจะมืดหน่อยนะนี่เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ตรงนี้เสียบปลั๊กได้นะคะ นี่เดี๋ยว สว่างพอไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้จะพอเห็นอยู่เนาะ อันนี้ก็คือเสียบปลั๊กได้นะในส่วนของอาจจะทำงานนะคะ อาจจะทำงานบนรถเนี่ยเดินทางไกลเสียบโน้ตบุ๊กนะชาร์จแบตอะไรได้นะ โอเค น็อตเดิมอะไรเดิมนะคะ นี่ ฟิล์มติดมาให้แล้วนะคะ เรียบร้อยนะ ฟิล์มติดมาให้แล้ว ค่อนข้างสวยเลยนะคะสำหรับคันนี้นะนี่ 2.8 นะ โอ้โห ตัวนี้ขับ 2 ตัวนี้เป็น TRD Sport ด้วยนะคะ สัญลักษณ์ชัดเจนนะคะ ครบถ้วนนะ นี่นะคะ นี่ 2.8 มีกล้องถอยมาให้นะคะ ด้านหลัง อันนี้ก็กด ใช้นิ้วเดียวนะคะ กดไม่ต้องใช้แรงยกเลยนะคะ เป็นแบบอัตโนมัติขึ้นมาให้เลย สวยงามนะ โอ้โหสำหรับคันนี้เนี่ย บอกได้เลยนะคะ อันนี้คือทุกอย่างนะคะ เดิมนะ เห็นไหมนี่ทุกอย่างเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆแผนกล้องไว้ให้ดู สำหรับคันนี้นะ สวยเลยนะคะ ก็ทรงของทางFortuner นะคะเขาก็จะเป็นแบบพับเบาะขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็รัดนะ อันนี้นี่ สำหรับตัวทางผู้โดยสารนะคะ ตอนที่3ก็จะมีอีก2ที่นั่นแหละนะคะ เพราะว่าคันนี้นะจะเป็นรถตัว SUV นะคะ7ที่นั่ง เป็นรถ SUV นะคะ7ที่นั่ง แล้วก็สามารถวางของได้สบายๆเลยนะนี่ วางของได้สบายๆเลยนะคะ เยอะแยะเลย อุปกรณ์ครบนะคะสำหรับคันนี้นี่ เห็นไหมนี่อุปกรณ์ครบเลยครบคันนะคะ ทุกอย่างยังอยู่คงเดิมนะ ได้ไมล์น้อยด้วยนะคะ ไมล์64,000เอง ง่ายๆเลยอันนี้นะ ก็เดี๋ยวจะปิด กด นี่ปุ่มเดียวไม่ต้องใช้แรงเลยเห็นไหม เวลาคุณเนี่ยหยิบของนะคะ ถือของ หนักๆก็กดปุ่มตึ้งเดียวปิดให้เลยนะคะ ไม่ต้องไปออกแรงไม่ต้องทำอะไรมากนะ เมื่อกี้เราไปดูกันฝั่งนู้นแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่ง ด้านคนขับกันบ้างดีกว่า เดี๋ยวเปิดไฟเดี๋ยวเปิดประตูอีกทางฝั่งผู้โดยสารตอนที่2นะคะ อีกทีหนึ่ง จะได้สว่างเนาะ ก็คันนี้นะคะ ค่อนข้างครบครันเลยนะ ในส่วนของตัว พวงมาลัยก็จะได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะนี่ เลขไมล์64,000นะคะ 64,000จริงนะ ไม่จกตานะคะนี่ TRD นะคะ ทุกอย่าง หน้าจอค่ะ touch screen นะคะ ระบบนำทาง navi นะคะ ครบ กล้องถอยนะคะ จอแสดงผลก็จะขึ้นตรงหน้าจอนี้เลยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธอะไรกับโทรศัพท์นะคะ ได้หมดนะ AUX นะคะ USB เสียบได้นะคะ เกียร์คันนี้นะคะ นี่ เกียร์ก็จะได้เป็นเกียร์ออโต้เดี๋ยวลองเปิดไฟกัน อุ้ยสว่างขึ้นมาหน่อยตรงนั้นเนี่ย โอเคนะคะ ก็แผง ตรงด้านกลางนะคะ จะเป็นสีแบบนี้อาจจะมืดนะ แต่ตรงนี้จะเป็นลายนะคะ ค่อนข้างสวยเลยนะคะ การดีไซน์ของเขานะ โอ้ยโอเคเลยครบครันเลยนะคะนี่เกียร์สวยมาก ภายคอนโซลนะคะ ด้านในก็จะนี้แหละ นะคะ สีดำนะคะ ตัดกับสีแดง คุมโทนนะคะ สีดำแดงเลยตัดกันสวยงามมากนะคะก็เดี๋ยวมาทวนกันอีกทีนึงดีกว่านะคะสำหรับใครสงสัยราคานะคะ มา ตัวคันนี้นะคะจะเป็นตัว Toyota Fortuner นะคะคันนี้จะเป็น 2.8 นะคันนี้เป็นเครื่องขับ 2 นะ เป็นตัวขับ 2 นะคะ ตัว TRD Sport ด้วยนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,200,000 บาท ราคาอยู่ที่ 1,200,000 บาทนะคะ คันนี้จะเป็นปี 2018 นะคะ เลขไมล์นะคะ อยู่ที่ 64,000 กิโลเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะ นี่มีเห็นไหมมีลำโพงอยู่ด้านหน้านะคะ โอ้โห1.2 ล้าน 12 1 12 2 24ถ้าไม่ต้องงงนะทำไมถึง อะไรอะท่องสูตรคูณเนาะเพราะว่าเราบวกล้านละไอ้นี่ค่ะแสนละ2,000เนาะก็ ราคารถนะคะ1.2 ล้าน ผ่อน อันนี้คือคิดแค่แบบเฉลี่ยเฉลี่ยนะคะยังไม่ได้คิดแบบเป็นดอกเบี้ยพิเศษหรือว่าอะไรนะ ก็ทุกอย่างนะคะขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้านะคะ แล้วก็ คิดเฉลี่ยนะ อันนี้คือแบบคิดแบบเร็วๆนะ ก็ สัก 72 งวดแล้วกันเนาะผ่อนเดือนละ 24,000 บาทนะคะ ถึง 25,000สำหรับคันนี้นะคะ รายได้ไม่พอกู้ร่วมได้ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องกวงเลย ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ซื้อคนเดียวไม่ผ่านก็ซื้อร่วมไปเลย ในส่วนของคันนี้นะคะ ก็เป็นแบรนด์หลักอีกหนึ่งแบรนด์นะคะ ก็อยากจะบอกว่าจัดได้ยอดอย่างแน่นอนนะคะ คันนี้นะคะ สวยเลยนะคะ จัดได้ยอดด้วยนะคะ แล้วก็ถึงจะอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เราก็มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่เลยนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยเริ่มต้นของเรานะคะ เป็นดอกเบี้ยก็จะอยู่ที่ 2.79 นะคะ ขับฟรี 90 วันนะคะ ของเราก็มีนะขับฟรี 90 วัน ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 นะคะ ลูกค้าเครดิตดีๆนะคะ ฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะสำหรับ ตัว Toyota คันนี้นะคะ ก็ ท่านใดสนใจนะคะ ทักแชทมาสอบถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจนจะทิ้งลิงก์นะคะ แล้วก็ไลน์ลิงก์ของไลน์เนี่ยไว้ให้ด้านล่างนะคะ ในส่วนของเบอร์นะคะ เจนก็จะวิ่งนะคะ อยู่ใต้คลิปนะคะ ล่างๆตรงนี้แหละนะ เดี๋ยวจะให้เบอร์นะคะ มีอะไรด่วนก็โทรมาได้เลยนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ ก็ถ้ายังไงนะคะ เจนฝากช่องนี้ของเจนด้วยนะคะ จริงๆเจนมีอีกช่องนึงแหละนะคะ แต่ช่องนั้นนะก็คือเป็นตอนที่เจนเพิ่งเริ่มงานใหม่ๆนะคะ อันนี้เจนก็ สำหรับช่องนี้นะคะ เจนก็จะเจาะลึกนะคะสำหรับรถ ตัวรถครอบครัวนะคะ รถ7ที่นั่งรถมีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่นะคะ ก็อยากจะให้ติดตามกันเข้ามาเยอะๆนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากช่องใหม่เจนด้วยนะคะ ก็ก่อนจบคลิปค่ะ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจน แล้วก็กดแชร์เพื่อชวนให้เพื่อนๆมาดูกันเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ